สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 24 มีนาคม 2564 ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็จะมาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ค่ะ พอดีว่ามีรถ kubota L3608 DT เข้ามาใหม่1คันค่ะ แล้วก็ คันที่ยังไม่ติดจองอีก1คันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันก่อนเลย kubota L3608 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้าค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้าง เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ สวยมากค่ะ คันนี้มาพร้อมยางใหม่ยางหน้าใหม่ 1 คู่เลยค่ะ ยางหน้าใหม่เลย ยางหลังก็สวยค่ะ ค่ะผ่านพวนตาช้างค่ะ เป็น 22x5 อีโปค่ะ สีท้ายเดิมๆ สีล้อเดิมๆค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย คันนี้ได้เบาะใหม่ค่ะ ได้เบาะใหม่เลย คันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,347 ชั่วโมงค่ะ เป็นรถบ้านค่ะ ทางร้านได้รถบ้านเดิมๆมา ก็มาเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะ ดูค่ะสีน็อตเดิมๆ เครื่องแห้งค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ kubota L3608 อยู่ ทางร้านมีรถมี 2 คันค่ะ มี36 2 คัน จดทะเบียนปี 54 แล้วก็ปี 55 ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 55 ค่ะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ คันนี้ขายในราคา 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ คันนี้เดิมทั้งคันค่ะ ลูกค้าไม่เคยตัดท่อนคลัตช์ไม่เคย ทำเครื่องเลยค่ะ เครื่องเดิมๆ เสียงเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อันนี้คันแรกนะคะ คันแรกแล้วก็คันที่2ค่ะ ที่ยังไม่ติดจองนะคะ คันที่2ก็เป็นรุ่น kubota L3608 เหมือนกันค่ะ คันนี้มาถึงได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เพิ่งเก็บงานเสร็จ ทางร้านเก็บสีซุ้มล้อให้ค่ะ คานล่างกับข้างไม่ดันค่ะ เก็บให้ค่ะ เก็บงานเพิ่งเสร็จ คันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะลูกค้า ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ 22x6E Heavy Part ค่ะคันนี้ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ขายในราคา 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาทเท่านั้นค่ะ เล่มเอกสารครบทุกคันเลยค่ะที่ร้าน เล่มเอกสารครบเลย คันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,900 ชั่วโมงค่ะ 1,900 ชั่วโมง ทางร้านเก็บสีให้เพิ่งเสร็จค่ะ สีซุ้มล้อค่ะ สีซุ้มล้อ คานล่างกับข้างแล้วก็กระทะล้อค่ะ สีล้อเลย คันนี้ก็ได้ยางใหม่คู่หน้าเหมือนกันค่ะ ยางหลังก็ 80% ค่ะ ค่ะ แล้วก็ 34 แรงก็เพิ่งมาเมื่อเช้าค่ะ ก็ติดจองแล้วค่ะ ติดจองเมื่อเช้าค่ะ 34 แรงม้า แล้วก็ที่ยังว่างก็มี KRT 140 Plus ค่ะ ยังอยู่ค่ะ คันนี้ยังอยู่ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้คันเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ตัดหญ้าค่ะ มี PTO ปั่นด้วยค่ะ มี PTO ใส่เครื่องตัดหญ้า คันนี้ขายในราคาถูกๆไปเลย 95,000 บาทเท่านั้นค่ะ KRT 140 Plus เป็นรุ่น 14 แรงม้าค่ะ 99,000 บาทค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันที่ 4 ค่ะ เป็นรุ่น kubota L4508 DI ค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้า มาพร้อมผานรุ่นใหม่เลย คันนี้ 24 6E Heavy Part ค่ะ 24 6F Heavy Part ค่ะ คันนี้เพิ่งล้างค่ะ คันนี้เพิ่งล้าง ก็จะรอเก็บงานค่ะ ก็จะใส่หลังคาให้ใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บสีให้ค่ะ คันนี้ เพิ่งล้างค่ะ มาถึงร้านเมื่อคืนค่ะ คันนี้ เป็นรุ่น L4508DI จดทะเบียนปี 53 ค่ะ คันนี้ขายในราคา 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ รอเก็บงานค่ะ คันนี้รอเก็บงานสีค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098 ค่ะ 2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แม่ค้าจะรีวิววิดีโอการทำงานของเครื่องยนต์ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ วันนี้เราก็จะมาชมรถที่เข้าใหม่รอบๆคันกันก่อน หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ ก็แวะชมแวะเทสรถได้ดูรถได้ที่ร้านค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ร้านก็อยู่ติดสามแยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านจะอยู่เส้นระหว่างอำเภอมันจา อำเภอพระยืนแล้วก็ บ้านทุ่มค่ะ เส้นจะมาเข้าขอนแก่นค่ะ หรือท่านใดมาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ID ไลน์ก็ 172529KUNG กุ้งค่ะ add ไลน์มาได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะ คันนี้ก็สวยมากค่ะ36แรงคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้า วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่เข้ามาใหม่ แล้วก็รถไถที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ